สบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองลัดสาวลาว Pakse คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะลัดก็มีเมนูคือเก่าเนาะพี่น้องคือเมนูข้าวต้มเนาะเออแบบข้าวต้มข้าวต้มข้าวเนาะมื้อนี้เนาะอืมพวกมีข้าวเปียกข้าวต้มบ้านลัดจะเอิ้นข้าวเปียกคือกันเนาะอืมข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกเส้นจั่งซี้นะทุกคนแบบสิว่าสลัดจะคือมักกินข้าวข้าวเปียกแท้มื้อนี้ก็มากินข้าวเปียกข้าวเนาะพี่น้องก็จะมาต้มใส่เลือดไก่นำแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อลูกชิ้นมาใส่เนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็มาเก็บผักก่อนอยู่สวนน้องนางเนาะนี่น้องนางปลูกไว้ข้างบ้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะว่าผักเพิ่นงามปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าลัดก็บ่ได้ค่อยได้ <laughs> มาข้างบ้านกันนะข้างบ้านยังบ่ค่อยได้มาเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องพี่น้องนี่เนาะลัดจะมาเก็บอันนี้อันนี้จะเป็นกุอิหยังมักแตงบ่พี่น้องมักแตงเนาะเนี่ยสะระแหน่เราจะเก็บไปกินกับข้าวต้มเนาะเนี่ยมันมีน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องมีน้อยหนึ่งเราก็เก็บน้อยหนึ่งได้เก็บเบิดแต่ว่าเวลาไปกินก็แบบก๋วยจั๊บกินเฟอกินก๋วยอันนี้กินกินก๋วยเตี๋ยวเนาะลัดก็เริ่มงงแล้วล่ะนี่เด้อเนาะแบบเอาไปกินแกล้มพอให้มันหอมเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหอมหอมเปรย์อันนี้ก็ <laughs> บ่ทายดอกเนาะเห็นอยู่พี่น้องมีต้นมะพริกแล้วก็ตะไคร้เนาะพี่น้องฮ้อนฮ้อนอากาศมื้อนี้พี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่เบิ่งเด้อพู้นฮ้อนเป็นฮ้อนเบิ่งพี่น้องแซ่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ต้นกล้วยเด้อแต่แต่เขาเจ้าปลูกกล้วยมาแล้วก็บ่เคยเข้าจักเทื่อเนาะพี่น้องเบิ่งเขียวอุ่มทุ่มเลยทรงสิมีงูเนาะพี่น้องจะว่าบ่ <laughs> เนาะพี่น้องเราก็จะเอามาแช่ไว้เนาะเอามากินเพราะมันหอมซื่อๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปซื้อลูกชิ้นแล้วก็ต้นหอมเนาะพี่น้องเดี๋ยวจั่งสิค่อยมาต้มข้าวเนาะอืมเดี๋ยวมาเบิ่งเมนูต้มข้าวเนาะพี่น้องต้มข้าวเปียกอืมแบบมักแรงเนาะข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกข้าว <laughs> ก็มักเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปกันเด้อ
หลังจากที่เราไปซื้อของอิหยังมาแล้วเนาะพี่น้อง เราก็จะมาล้างผักที่เราไปซื้อมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็โหระพาเนาะพี่น้อง กับต้นหอมเนาะพี่น้องที่ว่า อ่า มาเป็นผักเสริมเนาะพี่น้อง เราก็จะล้างพวกผักเสริมแล้วก็ อ่า หั่นหมูยออิหยังหรือว่าแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เราจั่งสิไปต้มข้าวเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้าวเนาะมันแบบคันเราต้มไว้มันจะอืดนะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าบ่ได้ต้มไว้เนาะ จะแบบจัดเครื่องเคียงอิหยังแล้วเรียบร้อยแล้วค่อย เอาข้าวไปต้มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเลยเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็คือหม้อบักใหญ่แม่นเดะพี่น้อง กินสามคนเอื้อยน้องเท่านั้นใด <laughs> ข้าวเฮ็ดหม้อใหญ่ใหญ่เลยเนาะพี่น้อง แบบกินเหลือจั่งว่าอิ่มเนาะพี่น้อง อือ เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ หลังจากที่เราล้างต้นหอมแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เราก็จะมาล้างเลือดเนาะ ก็จะเป็นเลือดไก่เลยนะพี่น้อง เราจะเอามาใส่ข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าข้าวเปียกข้าวนั่นเอง นี่เด้อเนาะจ้ะ อาจจะเป็นเสียงสะท้อนแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าลัดน่ะอยู่ในห้องเนาะ แบบเว้าใส่สายสมูทอปนำ อันนี้ลัดก็จะล้างไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไป อ่า หั่นผักแล้วก็อันนี้เด้อเนาะพี่น้อง ไปหั่นผักแล้วก็หั่นลูกชิ้นหมูยอเนาะพี่น้อง ที่เราซื้อมาเตรียมไว้ หลังจากที่เราหั่นต้นหอมอิหยังแล้วเนาะพี่น้อง ก็จะมาหั่นบักนาวเลยนะพี่น้อง แล้วก็จะมาหั่น อ่า หมูยอตามเนาะพี่น้อง หมูยอในเซเว่นก็เท่าไหร่นะ ยี่สิบเอ็ดบาท น่าจะเป็นลดราคา แล้วก็ต้นหอมกำละสิบบาทเนาะพี่น้อง เนี่ย หมูยอ แบบเอื้อยว่า ป๊าด กิน กินช่วงนี้แบบว่ากินแต่ข้าวต้มแล้วก็ข้าวเปียกเนาะพี่น้อง แบบ โอ๊ย <laughs> แบบบ่แม่นว่าประหยัดหรือว่าอิหยังเดะพี่น้อง แบบบ่จักแนวสิกินเนาะพี่น้อง แบบมัน มันคิดบ่ออกแหมแต่ละมื้อมันมีแต่แบบก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่งจั่งซี้ คือช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อตำบักหุ่งก็จะต้มข้าว ต้ม ต้มข้าวเปียก แล้วก็ต้มข้าวเปียกเส้น ต้มข้าวเปียกข้าวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่จักแนวสิกินเนาะพี่น้อง ผู้ใดว่าคือลัดบ่ เนี่ยเนาะ ช่วงนี้ลัดก็แบบอยาก อ่า เริ่มมาลุยออนไลน์แหน่เนาะ อยากแบบอยากหาหลายหลายทางเนาะพี่น้อง หารายได้เสริม หารายได้เสริมให้ตัวเองจั่งซี้นะ แบบอย่างน้อยน้อยเราก็บ่ได้ซื้อของใช้ของสอยหลายจั่งซี้ แบบคือจั่งแบบครีมหน้าครีมผิวอิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง แบบหารายได้เสริมให้ตัวเอง หลายหลายคนก็ว่าสาวลัดหายไปไสเนาะ ในเฟซก็บ่ค่อยเคลื่อนไหวเนาะ ช่วงนี้ก็จะไปเคลื่อนไหวนิดนึงนะพี่น้อง เคลื่อนไหวใน Facebook เนาะ แล้วก็ใน YouTube ลัดก็บ่ได้เคลื่อนไหวเกือบเป็นเดือนเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะกลับมาเคลื่อนไหวอีกแล้ว อาจจะสองสามวัน แต่ว่าคลิปก็บ่ฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง จะเป็นคลิปแบบว่าเฮ็ดกับข้าวเด้อส่วนหลายเนาะ อืม แล้วก็บ่จักสิเฮ็ดหยังเนาะ แบบ <laughs> แบบเฮ็ดแต่กับข้าว อืม หลังจากที่เราหั่นหมูยอแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เราก็จะมาหั่นลูกชิ้นต่อเนาะพี่น้อง จะเป็นลูกชิ้นปลาเด้อพี่น้อง คือแซ่บแรงเนาะ ซื้อในเซเว่นนี่แซ่บแซ่บลูกชิ้นพู้นแหล้ว บ่หรอก ลัดน่ะเป็นคนมักกินลูกชิ้นอยู่แล้ว ก็เลยว่ามันแซ่บ <laughs> เราก็จะหั่นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราเตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เราก็จะมาล้างข้าวเลยเนาะ จะเป็นข้าวหอมมะลิเนาะพี่น้อง เราจะเอาลงไปต้มในหม้อเลยนะพี่น้อง เราก็จะมาล้างให้มันสะอาดแล้วค่อยเอาลงหม้อเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เด้อ ลัดก็จะล้างสองสามน้ำเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราล้างข้าวเรียบร้อย เราก็จะมาเบิ่งหม้อน้ำซุปเนาะพี่น้อง หม้อน้ำซุปเราก็จะประมาณนี้เลย จะบ่มีหมูบ่มีหยังเนาะพี่น้อง เราก็จะเอาข้าวลงไปเลยนะพี่น้อง เอาข้าวลงไปแบบต้มให้มันกลมเนาะพี่น้อง กลมจักหน่อยแล้วค่อยเอา อ่า พวกเลือดแล้วก็พวกลูกชิ้น พวกหมูยอลงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ลัดจะคนบ่อยแหน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นข้าวย้านมันติดหม้อเนาะพี่น้อง นี่เด้อหม้อน้ำซุปเราก็เหลืองๆอำลามเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็คือปรุงใส่แม็กกี้แล้วก็ผงชูรส เกลือ แล้วก็รสดีเนาะพี่น้อง ลงไปตอนนี้ลัดก็ใส่เลือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะใส่ลูกชิ้นเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นตามกันเลย นี่เด้อเนาะพี่น้องก็จะแบบมันจะหม้อบักใหญ่เนาะพี่น้อง แบบฟดปอกๆ
แล้วเป็นที่เรียบร้อยข้าวต้มเฮาข้าวต้มกินเที่ยง <laughs> ยืนหนึ่งวะล่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงแล้วพี่น้อง จุดเจกินน้ำบ่ได้จักซำใดยัง
มากินน้ำเรา มักเส้นได้กว่านะ
ใส่พริกลงไปเนาะพี่น้อง อ่า
เผ็ด
อันนี้ต้นหอมจ้า ต้นหอมใส่เป็นส่วนพี่น้อง อันนี้ใส่มะนาวลงไปนิดนึง เข้มปวดป่ะจ๊ะ
เองเม็ดอ่ะ
น้ำตาลจ้า นี่พี่น้องสะระแหน่ที่เฮาเก็บเบิ่งเช้านี่
ไหนสาระแหน่ลองกินดูสิ
สะระแหน่ปลูกเองวะ เนี่ยพี่น้อง
ใครอยากไปเล็ดตายไปจ้ะ
<laughs> เออ
หวานเรื่องความมันเนี่ย
เนี่ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่เด้อข้าวต้มลาวจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง ต้องใส่พริกเจียวพริกกัน เนี่ย
มีบุก็จะเก่งอ่ะแต่กระโปรง มันยังเศร้ามือ
คนใส่กระโปรงคือไง
มักขนาดใส่กระโปรง
มาจ้าพี่น้องมานี่ อ๋อนี่ ข้าวต้ม กินข้าวต้มเที่ยงพี่น้อง
ใจเย็น
จ้า
ๆไม่แล้วคุณจะหลังวัน
เอากินมาเลย
แล้วหาให้คนละ เอาเอาเลยเอาหัวเอาแล้ว ใจตาตอนนี้นะ ต้องบุกไป
เดี๋ยว
ให้บีบมะนาววะ เอาแล้ว
กินได้จะเป็นได้อีกลูกมาเอาไปยัง งามขนาด มันใจนะ ใจน้ำเงี้ยวอ่ะ ใจน้ำเงี้ยวดิ เอาโตมาแล้วแม่
ต้มยำเอาแบบเดียวนะ
เราจะยังยังหาว่าเจอกันว่า ว่ามันตัวเสียขนาดนี้จำมันก็จะ แม่ออกหน้ามาแล้ว น้องยังไม่กินไม่กิน ไม่กินปลาสักอย่าง ลูกอะไรอะ